อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับเช้านี้ครับ มาบ้านสวนฟาร์มครับ เดี๋ยววันนี้สิพามาเบิ่งหอยมันวางไข่ครับ เอาหอยมาเลี้ยงมันวางไข่เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการวางไข่ของมันครับน้ำเลี้ยงไข่ของมันครับ เห็นบ่ครับ มันสิอัน ไล่ไข่ขึ้นมาจากตัวมันนะครับ ไหลขึ้นมาเรื่อยๆครับมาเรียงกันนะครับนี่ครับ ครับกำลังไหลออกมาครับนะครับ หอยเชอรี่ครับ ผมเอามาเลี้ยงไว้ในหลังบ้านนี่ครับอ่างหลังบ้าน มาใส่ปุ๋ยใส่ ปุ๋ยต้นไม้ครับ ก็เลยเห็นมันวางไข่พอดีครับผมก็บ่เคยเห็นมันวางไข่เกื้อดอกครับ เคยเห็นแต่ไปหาเลาะก้านตามนองตามหยังน่ะ เห็นมันไข่สีชมพูตาม ต้นไม้ตามนั้นเลยครับแต่มื้อนี้มาเห็นมัน กำลังวางไข่ครับนี่ครับมันมันมันจะ มันเอาไข่มันออกมาจากตัวมันครับ ไล่กันมาเรื่อยๆครับนี่ครับ ไล่กันออกมาเป็นแถวสิแหละครับแล้วก็มาเลี้ยงมาเลี้ยง นี่ครับจัดระเบียบเรียงของมันเองเลยครับ สังเกตครับไข่มันสิไหลออกมาเรื่อยๆครับนี่ครับ ครับผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ หอยไข่มันเป็นจั่งใดครับ ก็เห็นน้ำเห็นมื้อนี้แหละครับก็เลยมาถ่าย ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับว่าหอยเชอรี่ หรือว่าหอยทั่วๆไปก็อาจสิเป็นลักษณะคือกันจั่งซี้แหละครับเลี้ยงไข่ ไล่ไข่ขึ้นมาจากท้องขึ้นมาจั่งซี้ครับขึ้นมาเรียงกันครับ ครับไหลขึ้นมาเรื่อยๆครับ ในนี้ก็จักพันจักหมื่นฟองครับผมก็บ่จักดอกครับ ครับยังไหลออกมาเรื่อยๆอยู่ครับ กล้องก็บ่ค่อยชัดเนาะครับเนาะเป็นโทรศัพท์มือถือครับ ครับมันก็เรียงกันออกมาสิครับไล่กันออกมาเรื่อยๆครับจนกว่ามันสิเบิดพุ่นแล้วครับ นะครับเรียงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ผมมาเสียงดังนี่จักว่ารบกวนมันหรือเปล่าผมก็บ่ฮู้ครับ นะครับมันก็ยัง ไล่เอาไข่ออกมาเรื่อยๆครับนี่ครับ ไหลออกมาเรื่อยครับนะครับ เรียงแถวกันคักขนาดครับออกมาครับ ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ เอามันมาเลี้ยงครับ ก็เลยเห็นครับ การการวางไข่ของหอยครับ ว่ามันเป็นจั่งซี้ครับนะครับ มันสิไล่ไข่ออกมาเรื่อยๆครับ เรียงกันออกมาเลยครับ นี่ครับไหลออกมาเรื่อยๆครับ จนกว่าสิเบิดในท้องมันพุ่นละเบิ่งทรง อืม ครับผม เป็นหอยเชอรี่ครับ <coughs> ผมเอามาเลี้ยงไว้ในอ่างครับ ครับกำลังขยายพันธุ์ครับ เพราะว่าจุดเพราะว่า ร้านค้าพวกขายส้มตำขาย นะเขาต้องการครับ ก็เลยเอามาเลี้ยง เพาะขยายในหลังบ้านนี่ครับ โอ้ยังบ่เบิดอยู่ครับ ยังไหลออกมาติดครับ จากสิจัก พันจักหมื่นฟองแล้วครับดูนี่ครับ ยังไหลออกมาติดครับในท้องมันครับ ไหลออกมาปานมีสะพานเนาะครับเนาะ ไหลได้ดากกันออกมาปานมีสะพาน คือบ่เห็นออกมาแล้วบาดนี้เบิดแล้วบ่โอ้ยังอยู่ครับ ยังออกมาอีกอยู่ครับครับก็เดี๋ยวว่าเบิดแล้วยังอยู่ครับ ครับ อ่าเช้านี้ครับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ พามาเบิ่ง หอยเชอรี่ครับเพิ่นวางไข่ ก็บ่เคยเห็นจากเทื่อครับมาเห็นก็เลยมาถ่ายให้ พี่น้องได้เบิ่งนำกันได้ฮู้นำกันครับ เพราะพี่น้องทุกคนก็คือสิคือผมนี่แหละครับ บ่เคยเห็นมันวางไข่จากเทื่อ เห็นแต่ตอนไข่มันติดอยู่ใน ใบไม้ท่อนไม้ขอนไม้ ตามห้วยตามหนอง ตามหนองสะตามห้วยตามหนองตามบึง บ่เคยเห็นวิธีการมัน ไข่จากเทื่อเนาะครับเนาะมื้อนี้หน่อยบ้านสวนฟาร์มมีโอกาส ได้เห็น ก็เลยมา ให้พี่น้องได้ฮู้ในได้รู้จักนำกันครับว่า วิธีการวางไข่ของหอยมันเป็นจั่งใดครับ กว่ามันสิขึ้นมาเป็นก้อน เรียงกันจั่งซี้มันเฮ็ดแนวใดครับมื้อนี้ก็ได้มาให้พี่น้องได้ฮู้นำกันแล้วครับนี่ครับ มันไหลออกมาปานมีสะพานเลยครับนะครับปานมีสะพานต่อกันออกมาเลยครับ นี่ครับไหลขึ้นมาเรื่อยครับ ครับไล่ออกมามาเรียงกันเป็นก้อนครับ เอาครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่ง ขอบคุณสำหรับทุกท่านตื่นเช้ามาเมื่อนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสุขสุขคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนแต่เช้าเลยครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับผม สวัสดีครับ